สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในโหมดซอมบี้เหมือนเดิมนะเอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย อืม ไอเวน
Know about rolling down in the
วันนี้เราก็รับภารกิจจากหญิงสาวนะครับผมเขาบอกว่าหลังโบสถ์เนี่ยมันมีสุสานนะเขาบอกให้ไปเผานะครับผมเพราะว่ามันอาจจะเกิดโรคระบาด พวกผีเนี่ยมันอาจจะโผล่มาจากสุสานตรงนี้ก็ได้นะอาจจะเป็นจุดกำเนิดเริ่มต้นนะครับผมเขาก็เลยแบบวานให้เราเนี่ยมาช่วยเผาโลงศพให้หน่อยเออเผื่อแบบผีจะได้ไม่ต้องมาเกิดมาเราไปหา นะเจอสุสานละแม่งวิ่งบนในโบสถ์ตั้งนาน มาเรามาฌาปนกิจมัน ตรงนี้ใช่ไหมน่าจะเป็นโลงนี่แหละตามเครื่องหมายปึ๊บ อ้าวเผาปุ๊บญาติมาปั๊บเลยมากินข้าวต้ม <laughs> ญาติบอก ยังไม่เชิญกูกินข้าวต้มเลยเผาซะแล้ว มาญาติมากันเต็มเลยคราวนี้ โอเคเราไม่สนไม่สนไม่สน มาตัวเดียวแหม ตัวเดียวกลัวอะไรวะเรามาเผาตามจุดนะมีกี่โลงเนี่ยประมาณเหลืออีกสี่โลงนะ เผา โอเค easy อุ้ย แหมหิวโหยพวกนี้พวกนี้หิวโหยว่ะ เผาบลึบ โอเค เหลืออีกสอง ไม่สนใจแล้วไม่สนใจพวกมันตอนนี้พวกมันน้อยอยู่ โอเค อีกโลงหนึ่ง ยิงไปเปลืองกระสุนเปล่าจริงไหม เก็บไว้มัน survival ไงฟลึบ โอเคเรียบร้อย เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยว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 ม้ากูวิ่งไปไหนเนี่ย ม้าตื่นนะ โอเค ให้ทำอะไรต่ออ่ะ เปลี่ยนเป็นอาวุธก่อน ถือคบเพลิงแล้วมันยิงไม่ได้ โอเค เราเผาหมดแล้วในแผนที่ก็ไม่มีเอ้ยไอ้พวกนี้นี่ วิ่งตามอยู่นั่นแหละ ยิงไหมจัดไป อ๋อต้องยิงใช่ไหมต้องกำจัดพวกนี้ด้วยอ๋อนึกว่าแค่เผาโลงอย่างเดียว โหนานมากคือไม่เล่นภารกิจนี้นานมาก เฮ้ย ปึ้ง ตัวแตก เอ้ยฟันศอกฟันศอกทีเดียวก็ไอ้นี่เลยนะ one shot one kill เลยนะผม ปึ้ง เรียบร้อย easy ว่ะ เดี๋ยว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  กระสุนมันยิงได้ทีละสองนัด พ่อคุณฟันศอกฟันศอกหัวขาวไปทีนึง ฟันศอกถึงกับซุดครับผม เหลือเหลืออุ้ย อ่าไงล่ะ เจอแบบ ลูกพี่มันมาแล้วโอ้โหอ้วนฉุเลยไอตัวนี้กินเยอะ ไอตัวนี้แบบกินชาวบ้านไปเยอะไง ตัวเลย อ้วนฉุเลยคนนี้ ปึ้งเดี๋ยวโอ้โหม้าเป็นอะไรเนี่ยยังไม่ทันเรียกก็วิ่งมาขวางเดี๋ยวยิงม้าตัวเองตายเลย ปึ้งปึ้ง โอเคเรียบร้อยหุ้ย ตัวใหญ่ก็ไม่ใช่อะไรนี่หว่า จิ๊บจิ๊บ โอเคเรียบร้อย easy ครับผม เราแบบ ยึดตรงนี้ได้แล้วนะครับผมตรงนี้เคลียร์แล้วตรงโบสถ์เป็นที่ปลอดภัยแล้ว ปะ กลับ เก็บของกันเก็บศพโอ้ศพศพเน่าศพไม่มีอะไรเลย <laughs> มัสตันยังแบบหยีเลย <laughs> มัสตันร้องหยีเลย ม้ามานี่แล้วเนี่ยพอจะใช้ม้าก็หนีพอไม่ใช้เนี่ยวิ่งขวางปืนเดี๋ยวยิงม้าเต็งจริงๆนะเนี่ยเอาจริง มานี่เร็ว โอเค โอเคเรากลับเข้าเมืองไปส่งภารกิจนะ ทำไมเมืองมันเงียบลงเอ้ย ได้ยินเสียงอะไรปะใช่ไหม เหมือนเสียง เสียงใครยิงกันปะ อ๋อ พวกชาวบ้านมัน ยิงซอมบี้บนหลังคา โอเคเราต้องช่วยนะครับผม เป็นแบบ ภารกิจแบบสายฟ้าแลบ เดี๋ยวก่อนที่จะไปช่วยนะ ขอเข้า ขอเข้าตึกนี้ก่อนมันมีของนะครับผมตรงแผนที่มันมีของ จุดบอกอยู่นะว่าของอะไรอยู่ตรงไหนนะครับผม เอาไปเก็บกระทรงกระสุนปืนอะไรประมาณนั้นเนาะ เข้าก่อน เอ่ออ๋ออยู่ชั้นบน โอเค เฮ้ย เรียกญาติหรอเรียกญาติครับผม ขึ้นข้างบน โอเคไม่มีอะไร อันนั้นแน่ มีซุปไหมไม่มีใช่ไหม ไปเปิดหีบก่อนดีกว่า น่าจะได้กระสุนนะส่วนมากเริ่มเริ่มเกมไม่ค่อยได้อะไรหรอก โอเคกระสุนนะยี่สิบหก ได้มายี่สิบหกเม็ดนะ เรียบร้อยเราไปช่วยชาวบ้านไป ปึ้ง เราต้องยิงซอมบี้ให้ครบให้หลอดสีเขียวเต็มนะครับผมปึ้ง น่าจะมีอยู่สองเวฟนะสองเวฟก็คือสองจุดข้างบนนั่นนะ มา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 
Stay away from me!
ไม่มี มันอยู่ไหน นี่นี่นี่ตรงนี้ ปึ้ง ไอ้พวกที่อยู่บนหลังคายิงโดนกันบ้างหรือเปล่าเนี่ย โอ้ย โอเค ตรงนี้ไม่มีว่ะ หาครับผม นี่ไง พอเราแบบเปลี่ยนมุมกล้องปุ๊บ เปลี่ยนฉากกลับมามันจะ reset ให้พอดีเลย ขึ้นไปหามันมันยิงโดนกันหรือเปล่าวะเนี่ยพวกนี้ พวกอยู่กันสี่ห้าคนเนี่ยยิงโดนกันหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ไหนยิงอะไรกัน มันยิงอะไรวะ ยิงโดนหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ต้องให้ข้าพเจ้าลงไปวิ่งหาใช่ไหม ลำบากใช่ไหม โอเค แบบเผื่อไม่ เผื่อผู้เล่นไม่มีอะไรเล่นใช่ไหมล่ะ เออ ให้แบบเราลงไปหาใช่ไหม ไหน ตรงไหน นี่ไง นี่ไง บาครับผม เป้งครับผม เดิน เดินสวย เป็นผีเดินสวยไม่ได้ เป็นซอมบี้ต้องเดินเป๋ ห้ามเดินสวย ตรงนี้ นี่ไง เป้ง อีกตัวหนึ่ง ปึ้ง อีก อีกประมาณสองตัว อยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยว วิ่งไปตรงนู้น นี่ไง อือโอเค เรียบร้อย จบ ปึ้ง เหลืออีกสองตัว ยิงทะลุต้นไม้ครับผม ปืนแรงมีชัยกว่าครึ่ง อีกตัวหนึ่ง มานี่ โอเค จบครับพี่น้อง
Look at us! Huddled up like animals! It's humiliating!
จะเป็นภารกิจแบบสายฟ้าแลบ ตัวนี้อะไรบนหลังคา อ๋อ แบบพวก อ่า ชาวเมืองนะแบบ ต้องหนีอพยพไปบนหลังคานะครับผม อย่างกับน้ำท่วมปัจจุบันเลยเฮ้ย
Just fantastic.
เออ <laughs> แต่นี่เป็น ฝูงซอมบี้นะครับ
I just saw my daughter get eaten by some creature sent straight from hell.
ผมหนีบนหลังคานะ
Thanks for asking.
โอเค ปลอดภัยแล้ว ลงมาได้แล้ว
Kinda sorry I did.
ไม่รู้ปลอดภัยจริงหรือเปล่า
Sorry, mister.
กูยังไม่มั่นใจตัวเองเลย
Forgive my wife. We've suffered terribly.
โอเค
What's going on?
ตัวนี้ cutscene cutscene ตรงเนี้ย
It's the government's fault.
พี่ไม่ได้ปรับสุดนะครับผม
Ain't it always?
Well, they let in too many foreigners.
พี่ไม่ได้ปรับตั้งค่าอะไรสุด เลย ปรับกลางๆ
Just shut the goddamn border or things like this happen.
กลางๆ ก็ยังเล่นลื่นนะครับผม
My daughter was just some satanic demon's lunch because of the goddamn government.
โอเค
I pay my taxes.
ตัว ดี แอลซี ตัวนี้ก็
Well,
ไม่ค่อยลึกมาก
usually.
เดี๋ยวคลิป ไม่ว่าคลิปหน้าหรือคลิปต่อๆไป
See?
เดี๋ยวอาจ
That feller ain't hiding away like a little girl who's wet herself.
จะ พาไปเก็บม้าไฟนะผม เออ มันมี ม้าไฟนะผมแบบ
I thought we agreed we should stick together.
ม้าม้าติดไฟ อ่ะ
We're just gonna stay up here till we either starve or have to eat each other.
แล้วแบบ วิ่งชนซอมบี้แบบเป็น ไฟนะครับผม โคตรเท่
What do you... Do I look like one of them?
เนี่ย เห็นไหม
Don't come no closer. We made that mistake before, lost half our number.
ภาพสวย
I ain't one of them, you fool.
สวยจัด
How do I know?
อันนี้คือปรับไม่สุดนะทุก คนแล้วภาพก็จางนะพี่พี่ปรับ
They can't speak.
ภาพจางนะครับผม
I ain't taking no chances.
Kill him! He's one of them!
โอเค ใช้ได้อยู่ ไป
No, I ain't. Don't take no chances, Silas.
ไว้เจอ กันใหม่ในคลิปหน้านะอันนี้ พี่แบบมาเล่นภารกิจให้ดูแบบคร่าวๆนะครับผมในโหมดซอมบี้นะ
Have it your way, all right? Listen.
เดี๋ยวในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรอีกนะครับผมใน
I ain't coming no closer.
Red Dead Redemption นะ ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ